คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสถิตบนสวรรค์พระองค์ทรงแนะนำและสอนข้าพระองค์หลายถึงทางที่ควรจะเดินไป พระองค์ทรงประทานคำปรึกษาอันอัศจรรย์แก่ประชากรของพระองค์ทุกๆวัน พระวจนะของพระเจ้าเที่ยงธรรมและพระราชกิจของพระองค์ก็สำเร็จด้วยความซื่อสัตย์ ข้าแต่พระเจ้าฟ้าสวรรค์ถูกสร้างขึ้นมากับบริวารทั้งพวงก็ด้วยลมพระโอษฐ์ของพระองค์คำปรึกษาของพระเจ้าตั้งมั่นคงเป็นนิจพระดำริในพระทัยของพระองค์อยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าจิตวิญญาณของข้าพงหลายรอคอยพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์และเป็นโล่ของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความคิดของพระองค์ที่ทรงเทเข้ามาในจิตใจของข้าพงหลายซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพงหลายได้เข้าใจและเข้าถึงพระประสงค์ของพระองค์และยังได้มีโอกาสที่จะขอบคุณพระองค์อยู่เสมอในการดูแลและเลี้ยงดูที่มาจากพระองค์ในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าเมื่อข้าพงหลายได้อ่านและฟังพระดำรัสของพระองค์ก็ยิ่งฟ้องให้เห็นถึงความบาปที่บ่มเก็บไว้ในใจ เหตุเพราะพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตายและทรงพลานุภาพอยู่เสมอคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดข้อกระดูกและไขในกระดูกและสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วยข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดต่อกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์หล่อหลอมพระวจนะของพระองค์เข้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตใจของข้าพงหลายขอให้ทุกๆครั้งที่คิดทุกๆครั้งที่พูดและทุกๆครั้งที่กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้นขอให้เป็นไปตามแผนงานของพระองค์เพื่อการดำเนินชีวิตของข้าพงหลายจะได้สำเร็จเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์โอ้ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายปรารถนามีประสบการณ์ในฤทธิเดชเนื่องในการที่องค์พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นคืนพระชน และร่วมทุกข์กับพระองค์ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสอนให้ข้าพงหลายสามารถที่จะตั้งอารมณ์ตายเหมือนกับองค์พระเยซูคริสต์เพื่อจะได้ไม่ต้องวิตกกังวลในสิ่งใดๆที่ข้าพงหลายกำลังเผชิญอยู่แต่จะมีใจที่สงบนิ่งเพราะเชื่อวางใจในพระสัญญาของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน